ลืมเบิ่งเวลา โอ๊ย เว้าไปเว้ามาเพลินพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาต่อเลยนะคะ ทีนี้ข้อยก็เว้าบักสวดเพิ่นไปบักยาวแล้วพี่น้อง พอสวดไปยาวแบบนี้แล้ว ลาวก็เงียบ ลาวก็เว้าขึ้นมาอีกคำหนึ่งว่า ถึงยังไง ถ้าเธอเปลี่ยนใจที่จะมาแคนาดา ฉันก็พร้อมที่จะซื้อตั๋วให้เธอ แล้วก็เธอจะมานานเท่าไหร่ก็ได้ อยู่ได้เต็มที่ 6 เดือนแล้วแต่เธอเลย แต่ฉันอยากให้เธอมา ข้อยเลยว่าไม่ต้องพูดเรื่องนี้ละ เดี๋ยวฉันตัดสินใจเอง ถ้าไปก็ไป ถ้าไม่ไปก็คือไม่ไป ข้อยก็ว่าจั่งซี้ ฉันไม่ได้แคร์ ไม่ได้สนใจ ฉันไม่อยาก หนึ่ง ฉันไม่อยากไปเจอหน้าเธอ และฉันก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอเพื่ออะไร ไม่มีเป้าหมายในชีวิต แล้วเพิ่นเลยสวนมาว่า เผื่อถ้าเธอมาที่นี่ แล้วเธออยากจะอยู่ที่นี่ หรือว่าเธออาจจะมีแฟนใหม่ที่นี่ก็ได้นะ ข้อยเลยว่า ถ้าเธอจะพูดถึงเรื่องแฟนเพื่อผลักดันฉัน ให้ฉันทำเหมือนเธอ หรือว่าหาความผิดมาใส่ฉันแล้วเธอจะรู้สึกดีขึ้น ไม่ต้อง เพราะฉันไม่มี และฉันก็ไม่อยากมี ข้อยก็เว้าจั่งซี้ ข้อยก็สูนเนาะพี่น้อง ข้อยก็บอกได้เลยเด้อ ข้อยสูนแฮง ข้อยสูนแบบว่า เหยียบย่ำน้ำใจกันเกินไปนะ จะบอกเลิก เอาอีหลีเลย คันเจ้าสิบอกเลิก ขอเถอะ บอกต่อหน้า บ่ต้องวางแผนกับผู้อื่นมาแล้วจึงมาบอกกู บอกกูก่อนโลด อย่าเฮ็ดเถาะ กูเจ็บว่ะ ฮู้พร้อมกัน เลิกกันสองคน ตัดสินใจสองคน จบ คือคบกันก็คบสองคน ตอนเลิกกันก็เลิกสองคนเถอะ อย่าไปเอามือที่สาม คนที่ไปมักใหม่แล้ว เอามาเป็นส่วนร่วมตัดสินใจ เซา มันเจ็บ เซาอีหลี เจ็บอีหลี เจ็บมาก ข้อยฮู้ว่ามันบ่แม่นเรื่องง่าย แต่ว่าก็ต้องเห็นใจ เข้าใจคนที่เขาฮัก คนที่เขาทุ่มแหน่เด้อ <sighs> ทีนี้ข้อยเว้าโทรศัพท์ ข้อยเว้าโทรศัพท์ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง ปกติแล้วลาวโทรมาข้อยสิบ่เว้าโทรศัพท์นำลาว 5 นาที 10 นาทีนี่แหละ ข้อยบ่เว้าโดนกว่านี้ แต่ว่ามื้อนั้นมันมีความรู้สึกว่าต้องระเบิดอะ ข้อยย่างเข้ามา ข้อยเว้านำเพิ่นแล้ว แล้วข้อยย่างเข้ามา เพิ่นแบบยืนเบิ่งหน้าข้อยแบบ "You okay? เธอโอเคไหม" ข้อย อือ ฉันโอเค "Are you sure?" เพิ่นว่าแน่ใจบ่ ข้อยเลยว่า อือ แน่ใจ "Don't cry" เพิ่นว่าห้ามไห้เด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ หมู่ข้อยเลยเว้า อย่าไปเว้า ไปบอกผู้ชาย อย่าไปเว้าจั่งซั้น เดี๋ยวมันสิไห้อีหลี หมู่ข้อยว่านั่น มันก็เลยว่า แกมานี่ แกโอเคเปล่า บอกโอเค ฉันรับได้ ถึงจะร้องไปมันก็ไม่มีประโยชน์ ถึงเราจะฟูมฟายไปเขาก็ไม่กลับมา ถึงจะรักมากเขาก็ไม่กลับมา ทำยังไงเขาก็ไม่กลับมา มันไม่มีประโยชน์ที่เราจะมานั่งฟูมฟาย ถูกไหม ในเมื่อวันนี้กูตัดสินใจแล้วว่ากูจะไม่ร้องไห้อีก จะลุกขึ้นมา กูก็ต้องทำให้มันได้ พี่น้อง คนเฮาทุกคนจะมีจุดยืนนะคะ เฮาไห้ได้เต็มที่ เมื่อไปถึงจุดหนึ่งแล้ว ชีวิตเฮา ร่างกายเฮา สมองเฮา มันก็สิสั่งงานเองว่า หมดเวลา ต้องลุก เฮาก็สิลุก แม่นบ่ ข้อยก็เป็นแบบนั้น ข้อยร้องไห้ ข้อยไห้ ข้อยฟูมฟายอยู่ 2-3 เดือน เสียดายอย่างเดียว ข้อยบ่มีกกบักขามให้ปีน แม่ข้อยตัดถิ่ม แม่ข้อยสูนหลาย จากรอบนั้นลาวตัดกกบักขามถิ่มเบิด แล้วข้อยจะกลับบ้าน ไปสู้หน้าแม่ก็บ่ได้ ข้อยเห็นแล้วรอบแรกแม่นบ่ ลาวเป็นจั่งใด เห็นข้อยเป็นจั่งซั้น ข้อยก็บ่กลับบ้าน ไปเห็นแม่เห็นหน้าเด้ ข้อยก็อยู่แต่ของข้อยอยู่ในห้อง ใช้เวลารักษาเจ้าของ ถึงจะหนีไป เฮาก็หนีบ่พ้น เฮาต้องอยู่กับเจ้าของให้ได้ ถึงสิหนีไปไกลปานใด จั่งใดก็ต้องเจอ เฮาต้องผ่านให้มันได้ ข้อยคิดจั่งซี้ ข้อยเลยบ่ไปหาลาว บาดนี้เพิ่นถามจั่งซั้นแล้ว เพิ่นก็ว่า โอเค ดึกแล้วนะ เที่ยงคืนแล้ว ไปกินอะไรกันก่อนไหม แล้วเธอค่อยกลับบ้านกับเพื่อนไหม ข้อยเลยว่าบ่ อยากไปเที่ยวผับต่อ เพิ่นแบบ โอเค เธออยากไปที่ไหน เนี่ย ไปผับแถวๆ เนี้ยแหละ ไปด้วยกันไหม เธออยากไปกับเพื่อนแค่สองคนไหม เผื่อเธอจะรู้สึกดีขึ้น ถ้าเธออยากให้ฉันไปด้วย ฉันก็จะไปด้วย ข้อยเลยว่า ฉันขอไปกับเพื่อนสองคนนะ เพราะฉันรู้สึกมันยังไม่ค่อยดี ข้อยก็ว่าจั่งซี้ เพิ่นว่า โอเค พรุ่งนี้ค่อยโทรหาฉัน ข้อยก็ไปเที่ยวกับหมู่แหละพี่น้อง ก็ไปนั่งดื่ม ไปนั่งดื่ม ฟังเพลง ตี 4 ฮอดตี 4 จึงกลับบ้าน ผับมันปิดตี 2 แม่นบ่ อู้ย ผับตะกี้มันก็บ่ปิดเร็ว แต่คือแต่เดี๋ยวนี้เด้ ตะกี้ตี 2 ตี 3 ยังตึงๆ ตึงๆ อยู่ <laughs> บาดนี้นำข้างหนทางแถวนั้น ร้านมันก็หลายเนาะ ข้อยก็ไปนั่งดื่มนั่งหยังกับหมู่สองคนนี่แหละ ก็มีผู้บ่าวมาเล่นมาแซวก็เป็นเรื่องธรรมดา หมู่ข้อยก็บ่ได้สนใจอิหยัง เพราะว่าอารมณ์บ่มีแบบสิมาเล่นบ่าว กลับบ้าน เช้ามา ประมาณ 8 โมงเช้าเพิ่นโทรมา เป็นยังไงบ้าง โอเคไหม ไปกินข้าวเที่ยงกับฉันไหม ฉันบอก หือ งั้นเธอมาที่คลับฉันไหม มาออกกำลังกาย เผื่อแบบจะแบบ ข้อยเลยว่า ฉันผอมขนาดเนี้ย จะออกไปทำไม ข้อยก็บอกจั่งซี้ ก็มาดูที่ฉันทำงาน เธอจะได้รู้ว่าฉันทำอะไร แล้วคลับอยู่ตรงไหน อะไรจั่งซี้ ข้อยก็ไป ไปกับหมู่อีกล่ะ ชวนหมู่ไป บ่อยากไปผู้เดียว ไปกับหมู่ พี่น้อง ข้อยเป็นคนบ่มักใส่รองเท้าผ้าใบ ไม่ชอบ รองเท้าแตะไม่ชอบ รองเท้าพื้นเรียบๆ ไม่ชอบ ข้อยสิมักใส่แต่ส้นสูง ข้อยเป็นคนที่มักใส่ส้นสูง เพราะว่าข้อยเป็นคนผอม ข้อยเป็นคนบ่มีก้นแม่นบ่ ถ้าเกิดว่าคนผอมบ่มีก้น เวลาเฮาย่างมันจะส่ายไปส่ายมา ติ๊กต๊อก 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 จั่งซี้นะ มันเฮ็ดให้เฮามีบุคลิกดีขึ้น มันเฮ็ดให้เฮาเดินสวยขึ้น อันนี้คือความคิดข้อย เพราะฉะนั้นแล้วข้อยจะบ่ใส่รองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบมันจะมีความแมนๆ ห้าวๆ แต่ว่าข้อยบ่มัก ข้อยอยากเป็นผู้หญิง ข้อยอยากย่างสวยๆ ข้อยอยากมีบุคลิกที่ดี ซุมื้อนี้ข้อยก็ใส่ส้นสูงนะคะ อยู่นี่ ถ้าบ่ใส่ส้นสูง ข้อยบ่มีความมั่นใจสิออกไป เกิบข้อยต้องมีส้น ถ้าบ่มีส้นข้อยบ่อยากใส่ ข้อยมักนะคะ รองเท้าผ้าใบอยู่นี่ข้อยก็มีหกคู่ ข้อยบ่แตะจักเทื่อ ข้อยเอาไว้ใส่ยามออกกำลังกาย แฟนข้อยเห็นซื้อมา ก็ซื้อมาให้ซื่อๆ แต่ว่าข้อยก็บ่ใส่ ข้อยเป็นคนบ่มัก ข้อยมักมันงาม แต่ว่าข้อยใส่แล้วข้อยว่ามันบ่คือข้อย ข้อยสิใส่ส้นสูง รองเท้าต้องมีส้น ข้อยสิใส่ส้นสูง แล้วบัดเพิ่นบอกว่า ไปฮอด เธอมาออกกำลังกายแต่ใส่รองเท้าส้นสูงมา ข้อยบอก ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาออกกำลังกาย เธอบอกว่ามาดูก็ได้ ฉันก็มาดูเฉยๆ เพิ่นเลยหัว เพิ่นเลยบอกว่า บอกพนักงานเพิ่นว่า ไปเอาเสื้อให้สองสาวนี้คนละตัว เสื้อยืดเป็นโลโก้บริษัทเพิ่นน่ะ มาให้ข้อย พนักงานเลยว่า แต่เขาไม่ได้เป็นสมาชิก ผู้ชายผู้นี้เลยสวนไป แต่ฉันสั่งให้เธอทำ ไปเอาเสื้อมาใส่ เพิ่นว่า เธอไม่ต้องใส่รองเท้า เธอก็ลองไปออกไปดูโยคะดู ไปทำโยคะในคลาสเนี่ยมันฟรี ลองดู พี่น้อง เสียบอก ข้อยก็ไป ข้อยก็ไปดีดนิ้ว นั่งดีดนิ้ว แดงๆๆๆ ข้อยก็นั่งเล่นของข้อย ข้อยก็ทำท่า หมู่ข้อยก็ว่า มึงก็ออกดีๆ แล้วมึง กูจะมานั่งโยคะทำไมเนี่ย กูไม่ชอบ แล้วมึงเห็นกูออกกำลังกายไหม แล้วกูไม่ชอบไหม เอา แล้วมึงมาทำไม มันน่ะ ก็เขาบอกให้มาดู กูก็นึกว่าจะมาดู มาบอกให้กูมาออกกำลังกาย มานั่งโยคะเนี่ย ข้อยกำลังนอนเมบ เอาหัวลง มือข้อยก็ดีดละ ดีดตรงไป มือข้อยก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ แล้วข้อยก็บ่อยากเฮ็ดเนาะ <laughs> ก็บ่ได้สนใจโลกมันเถาะ ก็บ่มีอารมณ์ บาดนี้ ข้อยก็เลยว่า กลับเถอะแกปะ บ่ทันได้จบคลาสได้ 10 นาที ข้อยก็ออกมา อ้าว จะไปไหน เพิ่นมาเห็นข้อย ฉันไม่ชอบ ข้อยว่าจั่งซี้ เพิ่นเลยว่า ไอ้ที่เธอไปทำโยคะน่ะ ที่เธอทำมันไม่ถูกนะน่ะ เขาบอกให้ทำมือนิ่งๆ ใจสงบๆ แต่เธอดิ้งด้องดิ้งด้องอะไรเธอคนเดียว ข้อยเลยก็ฉันไม่ชอบ จะบังคับกันก็ไม่ได้ เขาเลยหัว เพิ่นเลยหัว เพิ่นเลยว่า ฉันไม่คิดว่าผู้หญิงอย่างเธอนี่จะแบบ คือดื้อมากอะ เป็นคนที่ไม่ฟังใคร เอาแต่ความคิดตัวเองเป็นใหญ่ ข้อยเลยว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องฟัง ถ้าฉันบอกว่าชอบ ฉันก็ชอบ แต่ถ้าฉันบอกว่าไม่ชอบ ก็คือไม่ชอบ เพิ่นเลยว่า แล้วเธอชอบฉันไหม ก็ยังไม่ชอบ เพิ่นเลยหัว เพิ่นว่า วันหนึ่งเธอต้องชอบ ข้อยเลยว่าไม่มีทาง เพิ่นว่า เธอเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหามากอะ แล้วมันก็ทำให้ฉันอะอยากจะรู้จักเธอมากขึ้น รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันมา พี่น้อง ลาวย่างไปออฟฟิศลาว ตอนนั้นประมาณบ่ายแหละค่ะ ช่วงบ่าย บ่าย 3 4 โมงแลง ลาวไปเอากระเป๋าลาว ลาวไปเอากระเป๋าลาวออกมา แล้วก็บอกพนักงานว่า วันนี้ฉันเลิกงานแค่นี้นะ ทุกคนดูแลต่อไป พอดีแฟนฉันมารับ พนักงานสี่ห้าคนยืนอยู่หั้นเหลียวเบิ่งแฟนฉันมารับ เพิ่นว่า ข้อยก็เหลียวเบิ่งกันกับหมู่ข้อย พ่อใหญ่นี่ก็ยิ้ม ข้อยก็ กูเป็นแฟนเขาเมื่อไหร่วะ เพื่อนหมู่ข้อยเลยว่า มึงมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่ได้บอกกู <laughs> พี่น้อง เพิ่นก็เว้าไปเอาเองแม่นบ่ บาดนี้ก็ย่างออกไปข้างนอก ไปหาอิหยังกินกันต่อ เพิ่นก็อยาก